นิทานเรื่องพระจันทร์อร่อยไหม เรื่องและรูป ไมเคิล เกเนส เรียบเรียงโดย ปรีดา ปัญญาจันทร์ คืนหนึ่ง ขณะที่พระจันทร์ลอยขึ้นบนท้องฟ้า ดวงกลมโตส่องสว่างขาวนวลอยู่นั่น พวกสัตว์ทั้งหลายต่างก็ออกมาแอบดูพระจันทร์กันเต็มไปหมด โอ้โห ฉันว่าพระจันทร์ต้องหวานเหมือนอ้อยแน่เลย ช้างพูดขึ้น แต่ลิงว่าพระจันทร์ต้องอร่อยเหมือนกล้วยต่างหาก เต่าเถียงว่า ไม่ใช่ พระจันทร์ต้องอร่อยเหมือนผักบุ้งสิ พอพูดจบ เต่าก็คลานต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม ขึ้นไปบนภูเขาเพื่อไปชิมพระจันทร์ เมื่อไปถึงยอดเขา เต่าก็เขย่งตัวไปจับพระจันทร์ แต่จับไม่ถึง เต่าจึงเรียกช้างมาช่วย เมื่อช้างมาถึงจึงเหยียบบนหลังเต่า แล้วเอื้อมงวงไปจับพระจันทร์ พระจันทร์คิดว่าพวกสัตว์มาเล่นไล่จับ จึงขยับลอยหนีขึ้นไปจนช้างจับไม่ถึง ช้างจึงเรียกยีราฟมาช่วย เมื่อยีราฟมาถึงจึงเหยียบบนหลังช้าง ช้างเหยียบบนหลังเต่า แล้วยืดคอไปจับพระจันทร์ พระจันทร์คิดว่ายีราฟมาเล่นไล่จับ จึงขยับลอยหนีขึ้นไปอีก จนยีราฟจับไม่ถึง ยีราฟจึงเรียกม้าลายมาช่วย เมื่อม้าลายมาถึง จึงเหยียบบนหลังยีราฟ ยีราฟเหยียบบนหลังช้าง ช้างเหยียบบนหลังเต่า แล้วเอื้อมไปจับพระจันทร์ พระจันทร์คิดว่าม้าลายจะมาเล่นไล่จับ จึงขยับลอยหนีไปอีก จนม้าลายจับไม่ถึง ม้าลายจึงเรียกสิงโตมาช่วย เมื่อสิงโตมาถึงจึงเหยียบบนหลังม้าลาย ม้าลายเหยียบบนหลังยีราฟ ยีราฟเหยียบบนหลังช้าง ช้างเหยียบบนหลังเต่า แล้วเอื้อมไปจับพระจันทร์ พระจันทร์คิดว่าสิงโตมาเล่นไล่จับ จึงขยับลอยหนีขึ้นไปอีก จนสิงโตจับไม่ถึง สิงโตจึงเรียกหมาจิ้งจอกมาช่วย เมื่อหมาจิ้งจอกมาถึงจึงเหยียบบนหลังสิงโต สิงโตเหยียบบนหลังม้าลาย ม้าลายเหยียบบนหลังยีราฟ ยีราฟเหยียบบนหลังช้าง ช้างเหยียบบนหลังเต่า แล้วเอื้อมไปจับพระจันทร์ พระจันทร์คิดว่าหมาจิ้งจอกจะมาเล่นไล่จับ จึงขยับลอยหนีขึ้นไปอีก จนหมาจิ้งจอกจับไม่ถึง หมาจิ้งจอกจึงเรียกลิงมาช่วย เมื่อลิงมาถึงจึงเหยียบบนหลังหมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกเหยียบบนหลังสิงโต สิงโตเหยียบบนหลังม้าลาย ม้าลายเหยียบบนหลังยีราฟ ยีราฟเหยียบบนหลังช้าง ช้างเหยียบบนหลังเต่า แล้วเอื้อมไปจับพระจันทร์ พระจันทร์คิดว่าลิงจะมาเล่นไล่จับ จึงขยับลอยหนีขึ้นไปอีก จนลิงจับไม่ถึง ลิงจึงเรียกหนูมาช่วย เมื่อหนูมาถึงจึงไต่หลังเพื่อนๆขึ้นไป พระจันทร์เห็นว่าหนูตัวเล็กนิดเดียว และตอนนี้พระจันทร์ก็ไม่อยากเล่นไล่จับอีกแล้ว จึงไม่ขยับหนีขึ้นไป หนูจึงจับพระจันทร์ได้ แล้วบิพระจันทร์ออกมาหนึ่งชิ้น ลองชิมดู อือหือ พระจันทร์นี่อร่อยจังเลย หนูร้องขึ้น เมื่อหนูชิมพระจันทร์แล้วก็ส่งพระจันทร์ให้เพื่อนๆกิน พวกสัตว์ทั้งหลายได้กินพระจันทร์อย่างอร็ดอร่อย ต่างก็นอนหลับอย่างมีความสุข ส่วนพระจันทร์ถูกกินจนแหว่ง กลายเป็นพระจันทร์เสี้ยวอยู่บนท้องฟ้า เจ้าปลาเฝ้าดูด้วยความสงสัยว่า พวกเพื่อนๆต้องต่อตัวกันให้ลำบากทำไม เพราะพระจันทร์ก็ลอยอยู่ในน้ำนี่เอง